กระทะ Teflon ปลอดภัยจริงไหมมาหาคำตอบกันค่ะ สรุปแล้วเนี่ยมันก็ยังเทาๆนะคะ เพราะสารเคมีที่ใช้ในการผลิต Teflon เนี่ยมันมีหลายตัว บางตัวเนี่ยได้รับการทดสอบแล้วล่ะว่าปลอดภัย และก็มีสารบางอย่างนะคะ ที่อยู่ในขั้นตอนการวิจัย แล้วก็มีหลักฐานใหม่ๆ ชี้ให้เห็นแล้วว่าอาจมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยค่ะ ดีที่สุดอ่ะก็คือเปลี่ยนมาใช้กระทะสเตนเลสค่ะ เพราะปลอดภัยแน่นอน แต่ชีวิตอ่ะก็จะติดขัดนะ อย่างเมนูแพนเค้กเครปหรือว่าแรปเนี่ยกระทะไม่เคลือบอ่ะมันก็ไม่รอดนะ หากจำเป็นต้องใช้อ่ะสิ่งที่ช่วยได้คือ อย่าตั้งไฟกระทะเปล่า เพราะอุณหภูมิจะขึ้นไปอย่างรวดเร็ว และอาจปล่อยควันที่มีสารโพลิเมอร์ออกมา ใช้ไฟกลางในการทำอาหาร เพราะสารเคลือบ Teflon อาจสลายตัวที่อุณหภูมิที่สูงเกิน 260 องศาเซลเซียส เปิดพัดลมดูดอากาศ และเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศในครัว ใช้ตะหลิวไม้หรือซิลิโคนเพื่อลดการขีดข่วนล้างกระทะเบาๆด้วยฟองน้ำจะได้ไม่เกิดการขีดข่วน และเปลี่ยนกระทะใหม่เมื่อเกิดการเสื่อมสภาพค่ะ